สวัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิกคริสตจักรที่รักทุกท่าน วันนี้ยายชิงก็ได้มีโอกาสที่จะหนุนใจยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอใช้พระคำที่อยู่ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สอง โรมบทที่สิบสองข้อที่สองบอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พระคำตอนนี้นะคะ เป็นสามารถบอกได้ว่าเป็นบทสรุปเลยนะ ที่เราสามารถเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันในโลกของเราทุกวันนี้ถ้าเราถ้าเราสังเกตนะคะอาชีพการงานของทุกวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป สมัยพ่อแม่เราเนี่ย อาชีพการงานเนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะ ขายของเราก็ต้องมีหน้าร้าน สมัยนั้นน่ะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีออนไลน์ ไม่มีขายของเอ่อออนไลน์แล้วก็ไม่มีแอปพลิเคชันที่เป็นพวก ไลน์ หรือว่า Messenger ให้เราติดต่อพูดคุยกัน นอกจากมือถือแล้วก็โทรหากันด้วยเบอร์โทรศัพท์ถูกไหมคะ สมัยนั้นยังแพงมากเลยนะ ใช่ไหม มือถือเครื่องนึงอ่ะแพงมาก แล้วก็มือถือเครื่องนึงก็ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่เท่ากับ อืม ฝ่ามือเราอ่ะ เท่ากับฝ่ามือเราฝ่ามือนึงนะ แล้วก็ค่าโทรอ่ะ ถ้าใครทันนะหนึ่งอาหนึ่งนาทีสิบสองบาทเลยนะคะ จำได้ไหมคะ เออ สมัยนั้นทุกอย่างมันดูแบบ มันดูไม่ง่ายเลยเนาะ เวลาเราไม่มีมือถือ เราก็จะต้องไปที่ตู้โทรศัพท์ ใช่ไหมคะ <laughs> คนที่ฟังจะรู้เรื่องนะ แต่ถ้าอายุน้อยๆก็จะอาจจะไม่เคยเห็นนะ ตู้โทรศัพท์นะ หยอดเหรียญกันนะ แล้วกินเหรียญกันแบบไวมากแป๊บๆหมดแป๊บๆหมดนะ เราต้องแบบหยอดเหรียญรัวๆเลย หนึ่งนาทีสิบสองบาท อืม ใช้ชีวิตไม่ได้ง่ายเลย แล้วก็ยังมียังมีการเขียนจดหมายหากันด้วยนะ คนสมัยก่อนก็จะมีความอดทนมาก เพราะว่าต้องรอ ต้องรอ คือกว่าเราจะได้คำตอบถ้าเราเขียนจดหมายไปเนี่ย กว่าเขาจะได้รับก็ สามถึงห้า วันนะ อาทิตย์นึง กว่าเขาจะเขียนตอบกลับมา ถ้าเขามีเวลาเขียนทันทีเราก็จะได้รับอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือประมาณสองอาทิตย์เนาะหรือประมาณสิบวันกว่าจะได้กลับมา ก็เป็นเรื่องที่แบบพอได้จดหมายแล้วอ่านแล้วรู้สึกแบบใจฟูแบบ เออเขาตอบกลับมานะอะไรนะอย่างเงี้ย รู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบ เออ มันแบบชื่นใจมีความสุข แต่สมัยนี้เหรอเราจะโทรหากันกดแค่แค่กดใช้นิ้วเราเนี่ยกดแค่กดเดียวเนี่ยเราก็สามารถโทรหาเขาแถมยังมองเห็นหน้าเขาด้วยนะใช่ไหม เออทุกอย่างมันแบบเร็วไปหมด ดังนั้นเนี่ยมันก็มีอาชีพบางอาชีพ ที่มันเราดูไม่ชัดเจนดูไม่ออกว่า มันมันถูกกฎหมายไหม หรือมันไม่ถูกกฎหมาย นะตอนชิงเริ่มรู้เรื่องเริ่มสังเกตเห็นพวกนี้คือตอนที่กำลังท้อง ลูกคนที่สามก็คือเจนเจน ก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเจนเจนภาษาอังกฤษที่แปลว่าความจริง หรือของจริงหรือว่า เอ่ออะไรที่ ถามตัวเองในเวลานั้นนะชิงถามตัวเองว่าเพราะตอนนั้นเราทำงานเนาะ เราพยายามหาเลี้ยงครอบครัวเราพยายามหาหาเงินเนาะ ทุกคนต้องกินต้องใช้ แต่ตอนนั้นน่ะเรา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 รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนจะเป็นงานที่ถูกต้องมันหาเงินให้เราได้ไง แต่มันก็เหมือนจะผิดกฎหมายนะ นะสินค้าบางอย่างมันไม่มีออ ยออย่างเงี้ยมันนำเข้าจากจีนนะ มันมันไม่มีมาตรฐานที่บอกเราได้ว่า มันมันถูกกฎหมายนะมันมันเป็นประโยชน์ต่อคนที่กินนะคือมันไม่มีแหล่งข้อมูลพวกนี้เลยอะ คือเรารู้แค่ว่ามันขายได้แล้วก็ซื้อมาขายเลย แล้วมันก็ขายได้พอขายได้เราก็สั่งเรื่อยๆ จนเราเริ่มรู้พระเจ้าเตือนเรานะทุกคน พระเจ้าจะพูดกับเราทุกๆคนคนที่แสวงหาพระเจ้าคนที่ติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าจะพูดกับเรานะคะ พระเจ้าจะพูดกับเราบางคนก็ผ่านทางความฝันบางคนผ่านทางการตักเตือนในพระคัมภีร์ที่เราอ่าน ก็จะมีคำเตือนมากมายระวังให้ดีนะจงระวังนะอย่าคิดว่าตนฉลาดสุภาษิตบทที่สามข้อที่เจ็ดใช่ไหมจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายอันเนี้ยปีสองพันยี่สิบสามเป็นข้อท่องจำของคริสตจักรแม่สายเรานะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องระวังจริงๆนะในยุคนี้เวลาที่เราจะเลือกจะทำอะไรไม่ทำอะไร นะชิงขอพูดถึง ข้อสังเกตนะที่เราที่เราฟัง พระคำหนุนใจทุกเช้าเนี่ยเราสังเกตเห็นอะไรไหมคะของคริสตจักรแม่สายอย่าไปพูดถึงคริสตจักรอื่นนะเอาแค่แม่สายเราเราจะสังเกตเห็น ว่า ทุกๆคนที่อาจารย์ทุกคนหรือว่าทุกบุคบุคคลที่ขึ้นมาที่เขามาหนุนใจเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็จะตักเตือนเราใช่ไหมเตือนสติเรานะสอนเรานะหนุนใจว่าให้เราระวังในการใช้ชีวิตใช่ไหมพูดความจริงของโลกนี้นะที่มันวุ่นวายแล้วมีแต่การทำบาปเนี่ย ให้เราที่จะระวังอย่าแสวงหาสิ่งภายสิ่งของนอกกายนะ อ่าเราต้องเราต้องเห็นถึงความสำคัญของฝ่ายจิตวิญญาณด้วยถูกไหมคะ เราต้องให้ความสำคัญกับฝ่ายจิตวิญญาณเราด้วย เอ๊ะ เราเคยสังเกตไหม ตอนที่เราฟังเยอะๆ เอ๊ะ ทำไมมันแบบ มันมีแต่ให้เราระวังระวังใช่ไหม มีแต่ให้เราระวังในการใช้ชีวิต ให้เราแบบ ตักเตือนเรา เตือนสติเรา ทำไมไม่มีเรื่องดีๆเลยนะ รู้สึกไหม รู้สึกไหมเวลาเราฟัง เฮ้ย ทำไมไม่พูดถึงพระพรพระเจ้านะ เราอาจจะเคยเพราะว่าใน YouTube เนี่ย เวลาที่เราเปิดฟังเพลง หาเพลงพระเจ้า หรือว่า เอ่อ เปิดฟังคำเทศนา เราจะเจอบางคำเทศนาที่พูดถึง ที่ ที่ไม่ใช่ของคริสตจักรโบสถ์เรานะ เราจะได้ยินเรื่องของพระพรพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพรเรา เทพระพรลงมา เปิดประตูสวรรค์ เปิดประตูหน้าต่าง ถ้าเรายิ่ง ยิ่งถวายมากเท่าไหร่ พระพรพระเจ้าก็จะมากมาย แล้วเทลงมาในชีวิตของเรา เราจะรวยนะ เออ ประมาณนี้เลย นะ มีคริสตจักรแบบนี้นะ เยอะมากใน ในประเทศไทย มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนชิงเรียนมหาลัยอ่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ เราอยู่ต่างจังหวัด เราก็ไม่ได้อยู่แม่สาย เราก็ลองไปเข้าคริสตจักรที่เราเจอระหว่างทางเนี่ย เราเข้าไปนะ โอ้โห การแบบ การร้องเพลงนมัสการแบบระดับคอนเสิร์ตเลยนะ มีแบบเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย มีแบบแสงสีเสียงมาจัดเต็มเลย เหมือน เหมือนเราไปคอน ไปดูคอนเสิร์ตเลย แล้ว ก็จะมีกล่องถวายเต็มไปหมด แล้วเขาจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆ เขาจะไม่ ไม่พูดให้เรารู้สึก ไม่รู้สึกไม่ดีเลยนะ เราไปแล้วเหมือนเรามีความสุขมากอะ เราสนุก การร้องเพลงมันเต็มที่ เครื่องเสียงมันแบบสุดยอด การเทศนาฟังแล้วแบบใจฟูอ่ะ มีแต่เรื่องแบบดีๆ เรื่องพระพรพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพระพรเรา อวยพระพรการงานของเราให้ประสบความสำเร็จ พระเจ้าจะรักษาเรา ถ้าเราเป็นโรค พระเจ้าก็จะรักษาเรา เรา เราอธิษฐานอะไร พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน เราทูลขออะไร พระเจ้าจะให้เรา จงขอเราจะได้ จงหาเราจะพบ จงเคาะเราจะเปิดให้แก่ท่าน แต่จงระวัง ระวังอะไร ระวังคริสตจักรพวกนี้ ระวังคำสอนเหล่านี้ เพราะในพระคัมภีร์เขียนนะ ในพระคัมภีร์เขียนอย่างชัดเจน แล้วต้องดูที่ไหน เมื่อกี้อ่านให้ฟังนะคะ อยู่ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สองบอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ทำไมเขา พูดตรงกันข้ามกับ เขาไม่พูดทั้งหมด เขาเอาแต่เรื่องดีๆมาพูด อันนี้เราต้องระวังนะ เราอย่า อย่าตามใจตัวเอง อย่าหาฟังแต่สิ่งที่ฟังแล้วใจฟู ฟังแล้วมีความสุข อันนั้นไม่ใช่ของจริง ความจริงของโลกนี้นะ มันแยก ยากมาก ทุกวันนี้เรามีงานมากมายที่เข้ามา เราเห็นหลายๆครอบครัวที่ลูกๆเนี่ยทำงานออนไลน์ อ่า เราก็รู้เนาะ ทุกวันนี้มาอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย อ่า พนันออนไลน์นะ อะไรอะ แม่เราเขาเขาก็รับสมัครงานนะหนูไปทำเนี่ยได้เยอะแต่ถ้าเราถามมามันก็เป็นงานที่เกี่ยวกับ การพนัน ออนไลน์ การแทงหวยออนไลน์คือมันมันเป็นอะไรที่ ที่ถามว่าถูกกฎหมายไหมไม่ถูกกฎหมายนะ แล้วก็มีเรื่องฟอกเงินเข้ามาด้วยนะ แบบเขาให้เปอร์เซ็นต์เราเยอะมาก ได้ให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแค่เอาบัญชีให้เขาใช้เขาก็ให้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาโอนมาล้านนึงเราจะได้ สามหมื่น อันนี้ไม่ค่อยมีคนกล้ามาพูดกันนะเพราะว่าบางคนทำอยู่ แต่ว่าขอพระเจ้าช่วยเรานะอย่าให้เราเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าสิ่งที่จะตามมานะถ้าเราเอาบัญชีเราให้คนอื่นใช้นะ ถ้าเราถ้าถ้าถ้าเงินนั้นอะแจ็คพอตเป็นเงินค้าขายยาเสพติดขึ้นมานะ ตำรวจจะตามจากเงินก้อนนั้นที่โอนเข้าบัญชี แล้วก็จะเช็คว่าชื่อบัญชีนี้เป็นชื่อของใคร ถ้าแจ็คพอตก็คือมันเป็นชื่อเราแล้วเราเปิดให้เขา สิ่งที่จะตามมาคือคดีความ และมันจะเขียนหนักมากคดีความอัยการเป็นผู้สั่งฟ้องอัยการก็คือคนของรัฐบาลนั่นแหละ เป็นเป็นทนายของรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลจะฟ้องเรา ว่าเราเนี่ยให้ความช่วยเหลือ สมรู้ร่วมคิด กับ กับแก๊งค้ายาเสพติด เขาไม่สนว่าแก๊งเนี่ยจะตอนที่จับได้ จับได้เยอะหรือน้อยอาจจะจับได้แค่ร้อยสองร้อยเม็ด แต่ว่า โทษมันหนักเท่ากันน้อยหรือมากหนักเท่ากัน พอสุดท้ายแล้วเราย้อนกลับมาถามตัวเองไอ้สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย มัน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 สร้างปัญหาให้เราขนาดนี้ มันคุ้มไหมที่เราต้องไปขึ้นศาลเสียเงินจ้างทนายความเราต้องไปติดคุก เพราะเพราะแค่คำว่าเราจะสะดวกสบายมากขึ้นแค่คำว่าเราจะมีมากขึ้นแค่คำว่าเราจะมีบ้านหลังโตเราจะมีรถแพงๆใช้ มันมันไม่คุ้มกันเลยนะทุกคนมันไม่คุ้มกันเลย พอลูกเราเห็นเราไม่ว่าอะไรเขาก็ทำถ้าเราปิดปากของเราไว้นะถ้าเราไม่เตือนลูกนะถ้าเราไม่ปฏิเสธลูกบอกทำไม่ได้นะลูก เหมือนเราเห็นเขากำลังเดินตกเหวแล้วเราไม่ดึงเขาไว้อะทุกคน มันเป็นภาพนั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหนุนใจเนาะ ถ้าคนที่รักษาตัวเองอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่แล้วอะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อ ลูกหลานของเราด้วยนะพี่น้องของเราที่ยังไม่เชื่อ เอ่อลูกหลานของเราที่เชื่อแล้วแต่ว่างานของโลกนี้มันมีให้เรายั่วยวนเราอะมันยั่วยวนเราให้เราที่จะ แสวงหามัน แค่เราที่จะที่จะเดินในทางของ ทางเนี้ยง่ายมากเพราะมันได้เงินง่ายทุกคนมันได้เงินง่ายนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเตือนตัวเองเราจะทำสีเทาให้พระเจ้าไหมจึงเขียนไว้หน้ากระจกนะ เราจะ ให้พระเจ้าอ่ะสิ่งที่เราจะทำให้พระเจ้าสิ่งที่เราจะตอบสนอง สิ่งที่สิ่งที่เราคนหนึ่งที่เป็นลูกของพระเจ้าจะทำให้พระเจ้าเราเราจะทำสีขาวให้พระเจ้าเราหรือว่าจะทำสีเทา ทุกวันเนี่ยโลกเรามันเหมือนสีเทานะ ใช่ไหมเหมือนเหมือนที่ชิงพูดมาเมื่อกี้ มันมันจะดำก็ไม่ใช่มันจะขาวก็ไม่ใช่แบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรนี่เราก็เอาเงินนั่นน่ะมาถวายพระเจ้าไง เหมือนเราติดสินบนพระเจ้าเลยนะ แต่พระคัมภีร์เขียนนะคะ พระเจ้าเราไม่ได้อดไม่ได้อยาก พระเจ้าเราไม่ได้จน พระเจ้าเราเป็นผู้สร้างโลกนี้นะ พระองค์ สวรรค์ของเราอ่ะถนนปูด้วยทองคำกำแพงนี้เป็นเพชรทำจากเพชรประตูทำจากพลอย คือทุกอย่างมัน มันเพอร์เฟกต์มันดีไปหมดสำหรับพระเจ้าไม่แล้วพระเจ้าไม่ต้องการเงินเล็กน้อยนี้ที่เราคิดว่าเราจะเอามาเพื่อติดสินบนพระเจ้าเราบอกพระเจ้าทำเป็นมองไม่เห็นได้ไหม อืม ก็ สู้ๆนะคะทุกคนเนาะ สิ่งที่ชิงเอามาเล่าให้ฟังนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะในชีวิตของเราทุกๆวันนี้นะ ถ้าเรารู้แล้วเราเลือกที่จะไม่เดินทางนี้ขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าเรารู้แล้วแล้วลูกมาถามเราแล้วเรามองเห็นหลานของเราลูกพี่ลูกน้องเราเขาทำเราต้องเตือนเขานะ ถ้าเราเตือนแล้วเนี่ยเขาไม่ฟังอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเตือนเขาแล้วไงเราเตือนแล้วแต่ไม่ใช่แบบพูดครั้งเดียวก็เออก็ช่างมันเถอะเราก็มันก็ส่งเงินให้เราใช้อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าคนที่เราจะทุกข์ใจไปกับเขาเวลาเขาโดนจับมาคือเราเพราะเรารักเขาไงเขาเป็นลูกเรานะ ลูกเราทำผิดเดินในทางที่ผิดเราต้องเตือนเขาดึงเขากลับมา ดึงเขากลับมา แม่ไม่เป็นไร พ่อไม่เป็นไร ไม่มีเงินก้อนนี้ไม่มีเงินที่มาจาก การพนันพวกนี้ หรือมาจากทางที่ผิดที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ย ไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไร เพราะพระเจ้าไม่เคยให้เราได้อดได้อยากนะ ถูกไหมคะ แต่เราต้องเลือกเดินในทางที่ถูกต้อง แล้วพระพรพระเจ้าจะตามมาแล้วเป็นพระพรที่สวยงาม แล้วเป็นพระพรที่ไม่สามารถที่จะมีใครพรากไปจากเราได้เลย เพราะมันมาอย่างสิ่งที่ถูกที่ควร นี่แหละคือสิ่งที่เราจะทำให้พระเจ้านี่แหละคือสิ่งที่ดีเยี่ยมอยู่ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สอง นะให้เรารู้ว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยอะไรดีและอะไรดียอดเยี่ยมนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง รักเราทั้งหลายคริสตจักรแม่สายของเรา ที่เรากำลังเดินในทางที่ถูกต้อง ที่เราได้เห็นถึงการสั่งสอนของอาจารย์ทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยผ่านทางความรักของพระองค์ ผ่านทางการทรงใช้ของพระองค์ ที่จะสอนเราเตือนสติเรา และหนุนน้ำใจเราขึ้นมา เสริมกำลังเราเพื่อที่เราจะอดทน และเดินในทางของพระเจ้าเพราะจุดเป้าหมายและจุดสิ้นสุดทางนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม และพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้กับได้จัดเตรียมให้กับคนที่รักพระเจ้านั้นรออยู่ที่ปลายทางของเรา พระองค์เจ้าค่ะขอให้เราได้เห็นมัน ขอให้เราได้เชื่อเพราะความเชื่อเป็นสิ่งที่เชื่อในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนั่นถึงเรียกว่าเชื่อขอพระเจ้าทรงประทานความเชื่อนี้ให้กับ เราทุกคน ที่จะเดินในทางของพระองค์ไม่เพียงเท่านี้เราจะฉุดจะดึงลูกหลานของเราเราจะสั่งสอนเขาให้เดินในทางของพระเจ้าเพราะเมื่อเขาโตแล้วเขาจะไม่พลาดจากทางนี้เลยพระองค์เจ้าค่ะ ให้ชีวิตของเราที่จะเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเราขอทรงเสริมกำลังเราขึ้นมาขอพระเจ้าทรงเปิดทางให้ทางที่เราจะสามารถเดินได้และทางนี้จะเป็นทางที่ดีเป็นทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคริสตจักรแม่สายของเราและอวยพระพรอาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนในการรับใช้พระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ขอมอบทุกคนไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน